สำหรับตอนนี้อยู่ในเกม Ranger นะผมก็จะมาสอนโปร มันไม่ใช่โปรแล้วมันเป็น เป็นอะไรไม่เป็น เทคนิคนะครับ เกี่ยวกับการตี PVP แล้วแพ้ที่ทุก ที่ มันไม่อยากให้แต้มลดนะครับ นี่ครับผมมีวิธีครับ ผมจะมาสอนไปเล่นกันเลยครับ นี่ครับไปเลยครับ เล่นไปเลยครับ วิธีก็นี่ครับนี่ครับรอรอให้มันตีให้เราชนะไปเลยครับ ให้เราแพ้ไปเลยครับ ให้มันชนะเราไปเลยครับ สู้มันสักหน่อยนะครับ เพราะเรามันทีมงานสจวตรีมิกครับ นี่นะครับ ผมจะสู้มันสู้ก็ได้นะถ้าผมจะสู้ครับ เนี่ยแค่สี่ก็เหลือเฟือครับ เราจะส่งทีมงานสจวตรีมิกไปนะครับ ไม่มันมันมาเร็วเองกันเราจะมานี่ทุบเลยไม่เป็นไร มันไม่ตายครับ นี่ครับเจอแมว โอ้กระกระจอกมากเลยครับใช่อย่างนี้ครับ มันเป็นทีมงานแมวสจวตครับ ใจเย็นครับโอ้สู้ไม่ได้สู้ไม่ได้สู้ไม่ได้ นี่ครับนี่ครับนี่ครับ นี่ มาสิมาสิมาสิ มาสิ
โอ้ชิบหาย โหชิบหายเลยแย่
เล่นมันครับเล่นมันโอ้นั่นแหละครับนี่ครับ พอมันขึ้นอย่างนี้ปุ๊บแล้วก็ ขึ้นไปปิดเน็ตนะครับ เลื่อนไปปิดเน็ตข้างบนของคุณแล้วมันขึ้นมาอย่างนี้คนก็ให้กดตรงนี้นะครับแล้วก็ เปิดเน็ต แล้วก็กดลองอีกครั้งลองอีกครั้งลองอีกครั้ง นี่ครับ แล้วแต้มคุณก็จะไม่ลดนะครับ ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ